สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาวาดนาจานะครับอันนี้วาดส่วนหน้าก่อนส่วนมาส่วนหูแล้วก็ส่วนตาแล้วก็ส่วน ผม เป็นสีแล้วก็ส่วนจมูกส่วนปาก ส่วนแขน แล้ว ส่วนมือส่วนกำไลแล้วก็ส่วนตัว แล้วก็มาแขนอีกข้าง
อืม
แล้วก็ ใส่เข็มขัด อันนี้วาดเป็นกางเกงสีดำ
อืม อันนี้คลิปนี้หนูวาดได้นานแล้วนะไว้เป็นเดือนแล้วนะแต่ไม่มีเวลาลงเสียงพากย์เลย
ใช่และนี้วาดกงล้อไฟนี้วาดหอกสุธา
อืม อืม มีกรงล้อไฟทำไมอะครับ
เพราะเอาไว้ต่อสู้กับหงอคง
อืมเขาต้องต่อสู้กับหงอคงเหรอนาจาเนี่ย
ใช่
อืมแล้วใครชนะนะครับ
อาจจะ
นาจาชนะเหรอ
อันนี้เป็นไฟด้านล่าง
อ๋อไฟด้านล่าง
มีซิกแพค
มีซิกแพคด้วยเหรอ <laughs> อ๋ออันนี้คือตอนหนูหัดวาดใหม่ๆใช่ไหม
แต่ว่าไม่เป็น ใช
ต่อนนี้หนูวาดได้สวยหรือยังเดี๋ยววาดลองคลิปอีก
สวยแล้ว
อ๋อสวยแล้วแต่อันนี้ลองวาดก่อนใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่อันนี้ระบายสีผมเป็นสีแดง
อ๋อนาจาเป็นผมสีแดงเหรอครับ
ใช่
อืม อันนี้วาดไปเดือนแล้ว <laughs> ยังไม่มีเวลาลงเลยเก่งมากเลยโอ้ตามันเหมือนมากอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ใช่ เสื้อก็เป็นสีแดงส่วนกางเกงเป็นสีดำ
หรอ หรออันนี้คือนาจาใช่ไหมคะ
ใช่
อืม นาจาเป็นเทพไหมเนี่ย
ใช่เป็นเทพ
มีอิทธิฤทธิ์อะไรบ้างเนี่ยครับ
อิทธิฤทธิ์เหรอ
ครับ
ปราบหงอคงได้
ปราบหงอคงได้อ๋อนี่หนูไม่ได้ใช้สีอันนั้นเนี่ยหนูใช้สีเมจิเหรอครับเนี่ยนาจาเนี่ย
ใช่ เวลาจะระบายสีเนี้ยก็จะใช้สีเมจิ
อืมเพราะสี marker ตอนนั้นยังไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่
ตอนนี้มีมาแล้ว
ใช่
เดี๋ยวค่อยรีวิวใหม่เนาะ
ใช่ใช่
อันนี้ระบายอะไรครับเนี่ย
ระบาย กำไล
อืม
แล้วก็ ที่ด้านจับหอก แล้วก็ระบายปากระบายตา
อืม หงอคงนี่เป็นคนหรือเอ้ยไม่ใช่อะไรนะเนี่ยนาจา เป็นคนหรือเป็นลิง
เป็นคน
เป็นคนเหรอ
ใช่
อืม
นี่คือลองสี
อ๋อต้องลองก่อนเหรอครับ
ใช่เผื่อไม่แน่ใจว่ามันจะระบายถูกไหม
อ๋อ
อันนี้ระบายสีเนื้อเป็นสีเมจิก
อืม
แต่ระบายไม่ออกก็เลยไปหยิบสีใหม่
อืม
นี่แล้วก็ระบายต่อ
อันนี้สีอะคริลิกนี่ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อผสมกันเหรอทั้งอะคริลิกทั้งสีเมจิเหรอลูก
ใช่
อืมสีเมจิสีเนื้อไม่มีเหรอ
ใช่ ต่อไปก็จะย้ำเส้นถ้าระบายพวกนี้เสร็จแล้ว
มีการย้ำเส้นด้วยทำไมเราถึงต้องย้ำเส้นครับแม่ไม่เข้าใจ
เพราะว่าสีเมจิกมันมองไม่เห็น มันทับเส้น
อืม อืม
ไม่เหมือนสี marker
อืม อืม
พอนี่ไปหยิบสีดำจากสี marker มาแล้วก็มาระบายสี
สี marker หรือสีอะคริลิกอะคริลิกหรือเปล่า
อะคริลิก
อืมอ๋อต้องเป็นกางเกงสีดำ
ใช่
อืม
แค่สีดำจะได้หล่อๆย้ำเส้น
อ๋ออันนี้คือทำอะไรครับเนี่ย ย้ำเส้น อ๋อนั่นคือซิกแพคเหรอ
ใช่
อืม
อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะท่านผู้ชม
อ๋อใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหมครับ สวยนั้นเนี่ย
ใช่ อันนี้ย้ำแขนแล้วก็ย้ำกำไล
อืมทุกส่วนต้องย้ำอีกรอบหนึ่งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ สีอะคริลิกก็ต้องย้ำ
อืมย้ำทุกสีใช่ไหมครับ
ใช่
หนูชอบระหว่างสีไม้ สี ชอล์ก
ใกล้จะหมดแล้วนะท่านผู้ชมในคลิปนี้
อืม หนูชอบสีอะไรมากที่สุด
ชอบสีฟ้ากับสีแดง
เป็นสีอะคริลิกหรือสีไม้หรือสีน้ำหรือสี marker
สี marker
อ๋อเหรอ
ใกล้จะเสร็จแล้วท่านผู้ชมเจอกันใน
อันนี้คืออะไรครับ
EP หน้าวาดพญาครุฑนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Let's go ชิโดชิโด
อ่า